หมูสามชั้นย่างกับเนื้อย่าง
เนื้อสัตว์วันนี้สองกิโล
ทรัฟเฟิลนะ
เวลาทุกคนนอนไม่หลับทุกคนจะทำไงคะตีตัวเองไปลุกไปกระโดดเลย ไม่ไหวแล้วนอนไม่หลับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
โอ้ย วันนี้วันที่ถ่ายตรงกับวันเกิดมาม่าพอดีเลย แล้ววันนี้เราจะกินหมูสามชั้นย่างกับเนื้อย่าง
อืม
ฉลองไปเลยหนักๆผักเด่นของเราวันนี้คือใบงานะคะ
อืม
เราต้องไปตามหาใบงาให้เจอ แต่ก่อนหน้านั้นคือเราไปซื้อเค้กก่อน
อืม
น้องโต้ง
ครับ
เรียกเรียกพี่พี่นัทพี่พี่นัท
<laughs> พี่นัท
เอ้ย <laughs> ตอนนี้ไม่ถ่ายไม่ยอมเรียก
อ่ะ
เรียกไปดิ
<laughs> พี่นัท
<laughs> เดี๋ยวไปหาเค้กกัน
ได้ครับ
ถึงแล้วเค้กของหนู เอานูเทลล่าค่ะ น้อง ขอบคุณค่ะ ไปดูเนื้อแล้วอะไรอ่ะ เรียบร้อย สันคอ น้องเป็นสันคอเนี่ย อ๋อ คิมจิอยู่ในอันนี้ละกันยี่ห้อแบบว่ากันตายของเรา อร่อยเสมอ หมด เดี๋ยวเราจะไปดูไอ้นั่นสามชั้น แล้วก็ใบงาที่แมคโคร โอเคค่ะทุกคนสรุปคือไม่ได้ใบงามานะคะ ใบงาเกลี้ยงทั้งเชลฟ์เลยอ่ะ ก็เลยเอาใบโอบะมาแทน
เดี๋ยวห่อหอกกินเอา
ไปปิ้งเลยดีกว่าหิวไม่ไหวแล้วอ่ะ
เจอกันครับ
โอเค โอ้ยขำอะไร
กลับมาแล้วครับ เปิดประตูแมว
นี่คือสภาพ
หมูสามชั้นของเรา
ที่คุณโต้งเขาแล่และหนูต้องไปแก้มานี่คือดีที่สุดแล้ว
ตรงนี้เป็นหมูสามชั้น อันนี้เป็นเนื้อสันคอ ส่วนอันนี้คือเนื้อ
สามชั้นเนื้อสัตว์วันนี้สองกิโล
นี่คือหน้าตาน้องผักนะครับ
เห็ดเชมบิยองพริก
พริกเขียวหอม <laughs> อันนี้เห็ดเข็มทองแล้วก็ใบโอบะโอบะบะนะครับ
ดับฝันหนูอะไม่ได้กินใบงาเดี๋ยวหนูต้องได้กินสักวันหนึ่งหนูต้องหามาให้ได้
ใช่ครับ เริ่มเลย อืม
ไม่ได้ที
ก็งงๆอยู่ อืม
ขาดไม่ได้นะคะอันนี้
ลงแล้วนะครับ
อุ้ยควันมาควันมา อุ้ยเยี่ยมเลย มีน้ำจิ้มมาใหม่วันนี้แนะนำตัวค่ะ
ซอสเห็ดทรัฟเฟิลเราไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
เคยไปกินปิ้งย่างซากุระหน้าตาคล้ายๆแบบเนี้ย
ซอสเห็ดทรัฟเฟิลเขาอร่อยมาก
อร่อยมากแบบมากๆอ่ะ เฮ้ยคล้ายๆเลยเฮ้ยเทน้อยด้วยงก
อ่ะ ชิม
ป้อนหนู
อืม มันจะเค็มๆ เปรี้ยวๆ หน่อยๆ
อือหืออร่อยแต่บิ๊กแต่บิ๊กแต่บิ๊ก
ใช่ไหม
ค่อนข้างแพงนะคะขวดเท่านี้ร้อยกว่าบาท
ใช่
กินให้หมดอันนี้จะต้องกินให้หมด
หมดขวดละ
โอเค
แป๊บเดียวเอง
อุ้ยพอแล้วพอแล้ว
นี่บิดไปอืม
อ๋อ นี่ปีปีกินเลยค่ะ
อืมตัวกินได้
ก็กินได้นะหนูก็กินได้ หนูเก่าแล้ว
<laughs> อ่าลองดูอ่ะ
จิ้มจิ้มนี้นะทรัฟเฟิล
อ่าทรัฟเฟิลนะ
หนึ่งสอง
หนึ่ง
อือหือ เนื้อกำลังดีกรุบกรุบกรอบกรอบ
อร่อยมาก
อืม
เนื้อนุ่มมาก
ก็หอมแบบหอมอ่ะ เนื้ออุ้ยนี่เอาไว้วันนี้ซะด้วย
พักไว้ก่อน
โอ้โหแล้วไขมันแบบ <laughs> เอาอันนี้มาซับไหม
อ่ะครับ
เอาพริกมาตัดได้แล้วมั้ง โอเคตรงนี้ก็ได้
แต่ไม่รู้เนื้อนี่จะเหนียวป่ะนะ
หนูจิ้มพอนสึนะ
ได้ครับ
หนึ่งสองสาม อือหือ
หืม เนื้อนิ่มนะ
ไม่ขาดเลย
ใช่
<laughs> ลองกินดูกันนี่
เราจะตัดส่วนมันออก
อือหือกลิ่นมันแบบกลิ่นมันไม่ได้อ่ะ
อะไรเหรอไบโอบาเหรอ
อืม ว่าส่วนเนื้อเหนียวส่วนมันอะนิ่ม หนูชอบนะ หนึ่ง
อ่า
สองสาม
ชุดห่อผักครับ
อือหืออร่อย
อืม อร่อยเนาะ อ่ะ ต่อเลยต่อเนื่อง เอาไหม
พร้อม หนึ่งทันแล้วหนึ่งสองสาม หื ม
เห็นไหมครับ อร่อยมาก เนื้อนุ่ม
อืม
ผักกรอบ โอ้โห แล้วซอสอร่อยมากเลย มันจะนวลๆอ่ะ ซอสเห็ดทรัฟเฟิลอ่ะ แต่ว่าจะเค็มนำ
หืม หอมทำไมไม่ชอบเห็ดทรัฟเฟิล
น้องก็ชอบ
กลับด้านอะไรมาคะ อร่อยมาก
อืมอืม โอ้โหหอมหวานมาก
แต่ว่า
อืม
เยี่ยมเลย
และพระเอกของเราคือหมูสามชั้น นะ
ด้วยความฝืนของหนู
หมูสามชั้นนะ
อ่อยร้อนร้อน
กินแล้วนะครับ
แม่ ไม่อยากกินกระเทียมเหรอ
อืมอืม หมูอร่อย
นี่ไบโอบะ สายฝืน
อืม
อืมได้
งาม
อืมอร่อย โอ้โหดับเนาะ
เนี่ยชิ้นใหญ่ๆไปเลย อืมร้อนมือด้วย
ใจร้อน
จิ้มเลย
นี่ของหนูแบบ หนึ่งสองสาม อร่อยหอมมาก
เฮ้ย
เหมือนไหม
ไม่จำกลิ่นใบงามไม่ได้นะ
อืม
แต่ใบว่าบะหอมดิ
อืม
อือหือ อือหือกินติดจมูกแบบ
เก็บไปกินไปแล้วหนูยังไม่ได้กินเลยไหนมาลองแป๊บ เออไม่เหม็น
ตอนแรกที่มีเห็ดทรัฟเฟิล
อืม อร่อยนุ่ม น้องค่าตัวแพงนะป๊า หืมหืม
กลิ่นใบโอบะยังอยู่อยู่เลยอะ
ร้อน ขำอะไร นี่อย่างนี้ ร้อนเนี่ยไม่ใช่มือนะ อากาศมันร้อนนะ
ใช่ครับ
เหม่งแตกเลยค่ะ
เอาอีกไหม
เดี๋ยวให้วิทย์ก่อนก็ได้ นี่หนูกินก็หมดแล้ว โอ้มันอร่อยจริงๆเว้ยเฮ้ย เปิดพัดลมนะ ไม่ไหวแล้วค่ะ อุ้ยแม่แม่
อื้อหือ เป็นไง
ร้อน
เวลากินอย่างเงี้ย โอ้ยอร่อย
โอ้จ้ะ ไม่จ้ะ
อืม โอ้โห
โดนแขนฮะ
ไม่โดน
เฮ้ยหนูต้องเผื่อท้องไว้ด้วยเพราะว่าหนูจะกินเค้กขออนุญาตตัดมันนะฮะไม่ไหวจริงๆ
เอาชิ้นไหน
อุ้ยแม่
หกหมดเลย อยากได้ชิ้นไหนครับ
อันนี้ใหญ่แล้วค่ะ
โอเค อืม ไม่เห็นควันไหม โอ้หมดแล้วจริงๆเนี่ย
เวอร์
ใช่
เวอร์
จริงมันกำลังจะหมด
แต่เราก็กินอย่างคุ้มค่าก็พอแล้ว
อือหือ
มัมมัมโอบะบะร้อนด้วยแบบแต่อดทนดูไม่รู้ว่าร้อนแต่ร้อนเลยนิ้วร้อน อืม
<laughs> มาเนื้อ กลับเข้าไป
กลับเข้าไป
เอาแล้วนะหนึ่งสอง อื้อหือ หอมมาก นะเล่าเรื่อง
เอ้ยลืมเลย <laughs> เออ
เรื่องเลยเหรอ
อยากจะถามทุกคนค่ะ
ว่า
เวลาทุกคนนอนไม่หลับทุกคนจะทำไงคะ
อืม
ปกติคือเขาก็จะกินยานับลมหายใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือแบบว่า
นับแกะ
ฟังเสียงนู่นนี่ให้แบบให้หลับอะไรเงี้ย
อืม
นี่ไม่จ้ะลุกนั่งตีตัวเองไปลุกไปกระโดดแบบ <laughs> ไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วเว้ย
ฮะ
นอนไม่หลับนอนไม่หลับไปไปลุกไปนั่งเก้าอี้ไอ้ที่สำคัญคือทำให้หนูไม่หลับไปด้วย <laughs> ยันเจ็ดโมง
อืม
ป้าไม่นอนแล้วนะไม่หลับอ่ะแล้วเขาก็ไปนั่งที่คอมป้าหนูปวดหัวแล้วหนูต้องนอนเพราะพรุ่งนี้หนูต้องตัดงานแล้วเขาบอกเขาเขาไม่นอนแล้วเขาจะไม่นอนแล้วเขาก็นั่งตรงนั้นหนูแบบหนูก็ไม่ไหวแล้วหนูก็
อืม
ลืมตามาอีกทีหนึ่ง
หลับ
หลับกลนเลย
มันเหมือนแบบเราคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย
ไม่ต้องปลุกหนูเลยเหรอแต่เวลาให้หนูนอนไม่หลับมาช่วงที่คบปอปะหนูเคยแบบป๊าป๊าหนูนอนไม่หลับ ป๊านี่เหรอหนูเคยทำเหรอ
แสดงว่า แล้วหนูเคยทำแต่ว่าบีบีไม่ตื่นไง
งงเขาเลย อือหือ ป้าป้ากระเทียมกรอบ
หืม
กระเทียมกรอบแบบหนึบอร่อยมาก
อืม ซอสเห็ดทรัฟเฟิลขายดีครับทุกคน
ของใหม่อะเนาะ
อืม
เอาให้หมดนะเนี่ยอย่าให้เหลือถ้าเกิด เค็มแป๊ด
อืม
นี่เป็นไง
อืม
อืมหอมมากไปดึงเค้กไปดึงเค้ก เฮ้ย
<laughs> เค้กก้อนนี้นะครับเป็นเค้กสุขสันต์วันเกิดมีมีนะครับผม อื
โอ้
ม
เขามีเป็นถั่วๆข้างในอะไรเงี้ย
อ๋อ นี่ ทำซ่า ล้มแล้ว
นายสู้หน่อยดิ
ชิม
หนูเนี่ยหนูว่าเบบีอาจจะไม่ค่อยชอบเพราะว่า
อืมโอ้โห ภาษาครีมฮะ
หนึ่งสองสาม หืมได้หัวไหม
อืม
อร่อยเนาะ
อร่อยนูเทลล่าก็โอเคนะ
อืม นี่ต้องกินอย่างงี้
อืม โอ้ยเหลือขาไว้
ฝากทุกคนกดติดตามหรือกด subscribe ให้กับช่องนัทโต้งด้วยนะ
ครับผมแต่เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย
บาย